น้องคุณกับยาย ใครสูงกว่ากัน
ยาย
ยาย คราวนี้จะมาชวนคุณครูนะคะทำกิจกรรมความสูงของฉันนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองวัดระยะดูว่า เท้าของเขาใช้จำนวนกี่เท้า หมายถึงเท้านะคะไม่ใช่ก้าวกี่เท้าต่อกันค่ะ กี่เท้าต่อกัน แล้วจะเท่ากับความสูงของเขาค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนี้นะคะ ก็จะมีง่ายๆค่ะดินสอหรือปากกาเคมี มีสายวัดหรือตลับเมตรนะคะ แล้วก็กระดาษรูปหรือกระดาษอื่นๆก็ได้ คนเรามักมีความสูงเท่ากับ7เท่าของความยาวเท้า น้องคุณคิดว่าจริงหรือไม่
ไม่แน่ใจแต่ว่าอายุเนี่ย7 ขวบอยู่
ถ้างั้นเรามาทดลองกัน ก่อนจะทำการทดลองนะคะ เราก็จะให้นักเรียนบันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมก่อน ก็คือมีชื่อของตัวเอง แล้วก็ชื่อของเพื่อน แต่ก่อนจะไปชื่อของเพื่อนในชื่อตัวเองเนี่ยให้เด็กคาดการณ์ก่อนว่า เขาจะต้องใช้เท้าทั้งหมดกี่เท้า ถึงจะเท่ากับความสูงของเขาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ให้นักเรียนนอนลงบนกระดาษเลยค่ะ โดยส้นเท้าให้เสมอขอบของกระดาษนะคะ นักเรียนนอนอยู่ในท่าตรงนะคะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยค่ะทำให้เขาวัดในแนวตรงเท่านั้นนะคะ ชนหัวพอดีทำเครื่องหมายไว้ค่ะนะคะ แล้วก็ขีดเส้นไปนะคะจะให้นักเรียนเป็นคนเดินแล้วค่ะ นับเลยค่ะ1แล้ว2
3 4 5 6 7
หลังจากทดลองเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมาบันทึกลงในแบบกิจกรรมนี้นะคะว่าสิ่งที่เขาทดลองเท่ากับสิ่งที่เขาคาดการณ์ไว้ครั้งแรกหรือเปล่า แล้วก็มาบันทึกต่อไปว่าเพื่อนในกลุ่มของเขาเนี่ยได้เท้าจำนวนกี่เท้าจำตอนที่2ค่ะ คราวนี้เราจะให้นักเรียนลองดูว่าส่วนใดของอวัยวะของเราเนี่ยมีความยาวเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ความสูงของเราเท่ากับ1วาคำว่าวาคือเรากางแขนออกไปจนถึงปลายนิ้วกลางนะคะ ลองวัด แต่คราวนี้เราจะต้องใช้ตัวช่วยค่ะ ก็คือใช้สายวัดหรือตลับเมตรค่ะ ปลิวมาเลยนะคะ อันนี้ถ้าความสูงของเขา150เซนติเมตรสมมุตินะคะเพราะฉะนั้นความยาวของ1วาของเขาเนี่ยก็จะต้องเท่ากับ150เซนติเมตรซึ่งเราสามารถใช้แบบบันทึกนี้แหละค่ะ ให้เด็กลองดูก่อนว่าความยาวของอะไรของอวัยวะส่วนใดนะคะ เด็กก็จะบันทึกก่อนอันดับแรกอันนี้เป็นการคาดคะเนแล้วลองวัดจริงเป็นอย่างไร แล้วเขาถึงจะสรุปได้ว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คุณครูก็จะมาชวนนักเรียนคุยคิดนะคะ ในเรื่องของแนวคิดหลักของในเรื่องนี้นั่นก็คือว่านักเรียนสามารถใช้หน่วยวัดที่เป็นมาตรฐาน หรือหน่วยวัดที่ไม่เป็นมาตรฐานได้ หน่วยวัดที่ไม่ใช่มาตรฐานก็เหมือนอย่างที่เราให้นักเรียนเดินก้าวหรือเราใช้วา หรือเราใช้นิ้วนางวัดกับหูของเรา อย่างนี้คือหน่วยวัดที่ไม่ใช่มาตรฐาน ส่วนหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐานก็คือการใช้สายวัดใช้ไม้บรรทัด หรืออย่างอื่น ๆ ที่เป็นสเกลนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องนี้ได้ค่ะ